หรอ ไม่มีมีแต่ภาคไทยกับ เราเล่น ยังไม่ค่อยเลยครับ หนูก็อยากลงไปเหมือนกันภาคใต้ไม่ค่อยได้ไปภาคใต้เลย ใต้สุดเราเคยจะหัวหิน เต้นหล่อมาก นะเหมือนเจมี่เจมส์ ทีนี้เจมี่เจมส์ คือใคร เขาคือใครเนี่ย ยังไม่ได้นอนหรอคะนอนแล้วครับผมนอนมาเหมือนรถเต็มอิ่มแล้ว นิสัยดีมากลิเกขนาดนี้เมื่อคืนตลกมากขอบคุณครับ ทุกคนชอบก็ดีใจ วันนี้หน้าใสมาก ใช่เขาใช้แอป เออหล่อนรักเก่งเขาเครื่องมาก หน้าตาโรยป่วยหรือเปล่าลูกป้าเพิ่งตื่นจ้ะเมื่อคืนน้องเติ้ลร้องเพลงสูงมากเสียงเพราะมากค่ะชอบชอบ ใต้สุดประจวบอำเภอเมืองค่ะน้องเติ้ล ประจวบเหรอใช่ปะ เห็นคร่าวๆในเพลงแอบรักหล่อมากหล่อฝุดๆใช่ แต่เพลงแอบรักเห็นเลยนะครับไอ้ที่แบบว่าที่แบบเห็นแบบว่าเห็นชัดๆในเพลงแอบรักเลยนะครับทุกคน MV นะที่แบบว่าติดตาตึงกันที่แบบว่ามันเป็นพักติดตานะคือ พี่นุกกิดดาไม่มีตาเลย ยิ้มทีแล้วไปหมดเลยแล้วเช้าด้วย ก็ขอบคุณนะครับเขาไม่ชอบเขาไม่เคยตื่นเช้านะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ เพลงของพี่ในเขาไม่ตื่นเช้าเด็ดขาด แล้วคนคิดดูคนไม่มีตาแล้วตื่นมาแล้วตาหยีตอนเช้า รอปั้น MV เลยค่ะขอบคุณมากนะครับ เอาเติ้ลทำไมรถนุ่นไม่ได้เป็นผู้เหมือนเขาหลงอยู่คนเดียวสีแดงอ๋อเมื่อวานเจนุ่นเขาหาชุดไม่เจอครับ ใช่คือซื้อมาตัวแต่เขา เอาไม่รู้เอาไปไว้ไหนปกติไม่มีค่ะบางคนรับตาเดิน เราฟังให้แอบรักไม่ไหวแล้วรอฟังเลยรอฟังเลย MV คือดีขอบคุณพี่ยิ้มใหญ่ เรานั่งคุยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็อยากจะบอกว่าฝากตรงนะทุกคน นี่นะจ๊ะอยู่นี่นะจ๊ะนี่ นี่ นี่นี่จ๊ะ เพลงของใครครับของผมครับของพี่เนทครับ เมื่อคืนต้นหล่อมากค่ะ โอ้ขอบคุณมากครับ ฝากตรงด้วยนะ